เป็นกันไหมครับ เวลาที่เราจะออกรถยนต์มาขับสักคันหนึ่งเนี่ย เราจะมีเหตุผลนะครับในการที่ อ้างนะครับว่าจำเป็น ในการที่เราจะต้องออกรถมาใช้นะครับ ผมเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนที่ผมตัดสินใจนะครับว่า จะออกรถยนต์มาขับนะครับ ผมก็หาเหตุผลนะครับว่า รถเนี่ยมันจำเป็นนะครับ เพราะว่า เวลาผมทำงานหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ย เวลาผมจะกลับบ้านเนี่ย มันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ เพราะว่าถ้าขี่มอเตอร์ไซค์กลับนะครับ ก็ระยะทางค่อนข้างที่จะไกลนะครับ เกือบน่าจะประมาณเกือบเกือบร้อยกิโลนะครับ แล้วอีกอย่างนึงเนี่ย เวลาขี่มอเตอร์ไซค์จาก ระยะทางไกลๆอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ แล้วก็ไม่สะดวกนะครับ เวลาเจอฝนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ อันนี้เป็น สาเหตุหลักๆนะครับ เป็นเหตุผลนะครับที่ผม จะเรียกได้ว่าหา เหตุผลมา support ตัวเองนะครับ เพื่อที่หาข้อมูลหรือ ข้ออ้างว่าจำเป็นนะครับ ซึ่ง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเวลาจะออกรถเนี่ย มีข้ออ้างหรือว่าเหตุผลรองรับหรือเปล่านะครับ สำหรับผมเนี่ย ผมมาย้อนคิดดูแล้วนะครับ สิ่งที่ ผมต้องการจริงๆนะครับสำหรับการออกรถยนต์คันหนึ่งมาขับนะครับ ก็เพื่อ ตอบสนองกิเลสตัวเองนะครับ ก็คือ รถยนต์เนี่ยมัน เวลาเราขับไปไหนเนี่ยคนอื่นก็ตอนนั้นสมัยนั้นนะครับ ผมก็จะคิดแบบนี้นะครับ ก็คือว่าเวลาเราขับรถยนต์ไม่ว่าจะไปตลาดไปบ้านญาติ หรือว่า กลับ จากที่ทำงานนะครับ เพื่อ เดินทางกลับมาบ้านนะครับ อย่างเช่นเราทำงานอยู่ในเมืองหลวงนะครับ เราจะกลับบ้านมาชนบทนะครับ การขับรถยนต์กลับบ้านมาเนี่ย มันดูเป็นอะไรที่แบบ ดูเหมือนเป็นสิ่งที่ว่ามันเสริมฐานะเราดูแบบทำให้เราแบบดูเหมือนคนประสบความสำเร็จนะครับ ณเวลานั้นนะครับ ผมมีความคิดแบบนั้นนะครับ มีความเชื่ออย่างปักใจเลยนะครับว่าเอ่อเราทำงานในตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆนะครับ ในเมืองนะครับ ก็ต้องมีรถยนต์นะครับ แบบของมันต้องมีนะครับ เวลาได้ขับกลับบ้านเนี่ย มันรู้สึกภูมิใจนะครับ เพื่อที่จะ ให้คนอื่นรู้สึกตามเหมือนเรานะครับ ว่า ทำงานดีแล้วเนี่ยมีรถยนต์ขับเนี่ย มันดูเหมือนคนมีเงินนะครับ ตอนนั้นผมก็ มีความคิดแบบนั้นนะครับ ก็ไม่ได้คิดเป็นอื่นเลยนะครับไม่ ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่ทำงานใหม่ๆในรุ่นเดียวกันนะครับ ไม่รู้มีความคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับ แต่ณเวลานั้นผมคิดแบบนั้นนะครับ จริงๆเนี่ยพอเราอายุ ประมาณหลักสี่นะครับ มีครอบครัวนะครับ มาผ่านอะไรมาเยอะนะครับ มันก็ คิดแล้วมันก็มานึกขำตัวเองเหมือนกันนะครับ ว่าณเวลานั้นน่ะถ้าผมย้อนกลับมาคิดณเวลานี้นะครับ มันแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีความจำเป็นเลยก็ว่าได้นะครับ ในการใช้รถยนต์คันหนึ่งของผมนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ตอนนั้นนะครับผมออกมานะครับ ออกมาก็ จอดนะครับ เอาไปจอดที่ห้องพักตัวเองนะครับ ห้องเช่านะครับ แถมจอดไว้ไม่พอยังต้องมาเสีย ค่าที่จอดที่ หอพักอีกนะครับ เดือนหนึ่งก็ตกประมาณห้าร้อยนะครับ ก็คือยังไม่รวมค่าห้องค่าน้ำค่าไฟนะครับ แล้วก็ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่า ไม่ได้ขับเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะจอดไว้ให้ฝุ่นจับ แล้วก็ พอฝุ่นจับเยอะๆเนี่ย ด้วยความที่รักรถแล้วก็ เออไม่อยากให้รถมันโทรมนะครับ ก็ อาทิตย์หนึ่งก็แทบเอาไปล้างครั้งหนึ่งครับ ทั้งทั้งที่ว่าก็ไม่ได้ขับไปไหนนะครับ แต่ว่าก็เอารถไปล้างนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมาอีกนะครับ ซึ่ง มันจะเรียกได้ว่า ติดกับดักก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าคิดไม่ทันนะครับ ตามใจตัวเองนะครับ ตามใจกิเลส ที่มีในใจตัวเองนะครับว่า ของพวกนี้มันจะเสริมหน้าตาของเรา ดูทำให้เป็นคนที่ดูแบบมีฐานะมีเงิน เหมือนมีมีมีสตังค์นะครับ เวลาทำงานแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยลึกๆแล้ว จะเรียกได้ว่าแทบจะในแต่ละเดือนนะครับ แทบจะเรียกได้ว่าเงินเนี่ย ไม่พอจะใช้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ เงินเดือนผมก็ตกประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ ค่าผ่อนรถเนี่ยมันก็เดือนละ หกพัน แล้วนะครับ นี่ยังไม่รวมค่าที่จอด ค่าน้ำมัน ค่า ล้างรถ แล้วก็บางครั้งบางคราวในแต่ละเดือนเนี่ยก็ มีไปพักผ่อนนะครับ เนื่องจากบางครั้งเนี่ยบางเดือนเนี่ยมีวันหยุดยาวก็จะไปเที่ยวนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งผมมองดูแล้วนะครับ รถยนต์เนี่ยถ้าเราออกมาสำหรับการประกอบอาชีพ หรือ เอาออกมาเนี่ย เพราะความจำเป็นจริงๆ อย่างเช่นเอานำมาประกอบอาชีพ หรือ ใช้เดินทางที่ว่าต้องใช้ทุกวันอันนั้นมันก็มีเหตุผลรองรับที่สมเหตุสมผลนะครับ แต่สำหรับกรณีแบบผมเนี่ยถือว่าออกมาแล้วเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มซะมากกว่านะครับ ยิ่งทำให้การสร้างเนื้อสร้างตัวของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาระก้อนใหญ่แล้วก็เป็นภาระระยะยาวนะครับ แทนที่จะเอาเงินที่ว่าเหลือในแต่ละเดือนนะครับ จากการทำงานนะครับ เก็บหอมรอมริบแล้วก็ นำมาสร้างทรัพย์สินหรือว่าสร้างรายได้เสริมที่มีประโยชน์นะครับ ก็ไม่ทำนะครับ เรียกได้ว่า เดินใช้ชีวิตตามกระแสสังคมนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองดูมีหน้ามีตานะครับมีอันจะกินนะครับแต่ลึกๆแล้วเนี่ยเรารู้จิตใจเราเองดีนะครับว่าการทำแบบเนี้ย มัน ไม่เป็นผลดีกับตัวเรานะครับแต่ตอนนั้นนะ เราก็ผมตัวผมเองเนี่ยผมคิดไม่ได้นะครับคิดไม่ได้จริงๆนะครับ จนเลยมาถึงณเวลาเนี่ยมันคิดได้มันก็ บางคนก็จะมองว่ามันผ่านมาแล้วมันไม่สามารถจะทำอะไรได้แล้วนะครับหรือบางคนอาจจะคิดว่า ช่วงเวลานั้นอาจจะตัดสินใจด้วยเหตุและผล ที่ดีที่สุดแล้วแต่ณเวลานั้นผมยอมรับนะครับว่าผมคิดผิดไปเยอะนะครับ เหมือนเอาเงิน เอาเงินนะครับในแต่ละเดือนนะครับไปโยนทิ้งเปล่าๆนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ารถที่ผมออกมาเนี่ยผม ใช้ได้ไม่เต็ม ใช้ประโยชน์ไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเรียกได้ว่าออกมาจอดแล้วก็เอามาเสียค่าค่าผ่อนในแต่ละเดือนเปล่าเสียเปล่ามากกว่านะครับ ก็ คลิปนี้ก็ทำออกมานะครับมาเล่าประสบการณ์นะครับว่า หลงกับค่านิยมนะครับ หลงกับวัตถุนะครับแล้วก็หลงกับหน้าตาเพื่อ ของวัตถุที่มันไม่ได้สร้างมูลค่าอะไรให้กับตัวเราเลยนะครับแต่ถ้าออกมาแล้วเป็นรายได้เสริมเป็นอาชีพเนี่ยอันนี้มันก็อีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยถือว่าติดกับดักแล้วก็ผิดพลาดในเรื่องการใช้รถยนต์มากๆเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ที่ผมนำมาเล่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆที่ เป็นวัยทำงานหรือคนที่คิดกำลังจะออกรถนะครับก็พิจารณาไตร่ตรองเหตุผลให้ดีนะครับ ว่ามันจำเป็นหรือเปล่านะครับหรือ ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ ให้มันอยู่ในค่าใช้จ่ายที่เรา ยอมรับได้นะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแง่คิดให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ